สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
ผีถ้วยแก้ว เชื่อกันว่าเป็นการสื่อสารกับวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับ โดยใช้ถ้วยแก้วหรือวัตถุอื่นๆที่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นสื่อ เมื่อเริ่มเล่นผู้เล่นจะตั้งจิตและท่องบทเชิญวิญญาณให้มาสิงสถิตในถ้วยแก้ว เมื่อวิญญาณมาแล้ว ถ้วยจะเริ่มเคลื่อนที่ไปตามตัวอักษรต่างๆ เพื่อตอบคำถามของผู้เล่น ซึ่งอาจจะเป็นการถามเรื่องโชคลาภ อนาคต หรือเรื่องราวลี้ลับต่างๆ ในทางความเชื่อ การเล่นผีถ้วยแก้ว ถือเป็นการเปิดประตูระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ และมีข้อควรระวังหลายประการ เช่น อาจจะเป็นวิญญาณร้ายที่ไม่สามารถควบคุมได้ ก็อาจจะนำมาซึ่งอันตราย หรือความเดือดร้อนต่อผู้เล่นได้ เชื่อว่าการเล่นคนเดียวจะทำให้วิญญาณนั้นไม่กลับไป และอาจจะตามติดตัวผู้เล่นไปทุกที่ สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมแมนทวัชชัยธีรบัญชาสกุลกับคืนเล่าผี สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น และค่ำคืนนี้ คุณบีจะมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ กับชื่อเรื่องว่า
นางรำหน้าศพอะ นางรำหน้าศพ
นางรำหน้าศพนะครับ พบกับคุณบีและคุณทิตาภาได้เลยครับ
ค่ะ
ครับเรื่องราวเป็นยังไงครับ
หนูอาชีพเสริมของหนูอะค่ะ คือนางรำหน้าศพ รำมอญร้องไห้อยู่หน้าศพ
อ๋อ
อาชีพเสริมอะค่ะใครมีเสียก็เพื่อนก็ชวนไปเอาไปรำให้หน่อยเร็วไปช่วยงานเขา
รำอย่างเดียวร้องด้วยหรือเปล่า
เรามอญร้องไห้ไปลิปซิงค์อะค่ะเหมือนลิปซิงค์เสียงเลาะเสียงสะอึกสะอื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรำหน้าศพ
อ๋อแต่ว่าสวดร้องแบบมอญร้องไห้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้อะไม่ได้ไม่ได้
น่ากลัวเพลงมองร้องไห้เนี่ย
ค่ะ
เหมือนจะขาดใจนะ
ก็
เสียง
เหตุการณ์มันคือว่า
เป็นไงฮะ
งานล่าสุดเนี่ยเป็นงานของผู้ใหญ่ มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันค่ะอยู่แถวเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่กระทรวงฐานกระทรวง อยู่ที่สภากาชาดไทย เป็นผู้ใหญ่ท่านเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
ครับมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง
ก็ เลยไปรำให้เขา ไปรำหน้าเมรุให้เขาค่ะ ก็ไปรำให้
รำคนเดียวเหรอฮะ
คือ รำคนเดียวค่ะ
โอ
ก่อนถึงวันฌาปนกิจเนี่ย
้
หนูต้องเตรียมเพลงแล้ว ใน YouTube ค่ะเพลงมอร้องไห้ วันนั้นเปิดไปปกติเราเคยรำเนี่ย เวลาจริงๆของมันอะเวลาสั้นๆของมันนะหนูรำเฉพาะมันมีฮุบยาวกับฮุบสั้น หนูรำส่วนมากจะรำฮุบสั้นประมาณ6นาที
อืม
13นาที ค่ะแล้ววันนั้น เปิด YouTube ตัวเนี้ยหนูหาไม่เจอก่อนวันเผา ทำไงดีวะ โอ้ย ก็เลยหนูก็เลยว่าตัดสินใจก็เลยเอาอันเนี้ยเอาท่อนเต็มของมันเนี่ยของเพลงมอร้องไห้เนี่ย10นาที3นาที3วินาที10นาที3วินาทีประมาณโดยประมาณเนี้ย เราก็เลยว่าเอาท่อนนี้แล้วกัน เพราะหนูก็ยังไม่เคยจะรำเหมือนกันเนี่ยท่อนยาวๆเนี่ยเคยแต่รำท่อนสั้นๆนะ ก็เลยไปรำ ก็เลยเอาไว้เพลงนี้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ารำไม่ได้เดี๋ยวขอครูบาอาจารย์ช่วย ครูบาอาจารย์คือว่าหนูต้องครอบครัวค่ะทุกปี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 ค่ะเกี่ยวกับนาฏศิลป์นะคะ ก็เลยไปครอบทุกปีทุกปี
อืม จบนาฏศิลป์มาด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้จบค่ะ เรียนรู้จากรุ่นพี่ที่เคยเขาไปรำมาแล้วก็เราก็มาฝึกเองแล้วก็เรามาครอบครูเองอ่ะ แล้วก็เราก็ไปรำตอนนั้น เหตุการณ์คือว่าวันนั้นน่ะก่อนถึงวันจริงอ่ะ หนูก็ทำเตรียมหมดแล้วไหว้ครูที่เรานับถือแล้วก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางคือไหว้ตรงหน้าบันไดเมนสามมันจะมีบันไดเมนมันจะมี3ทางใช่ปะคะหนูก็ไปไหว้บันไดเมน เพื่อบอกเจ้าที่หรือว่า เขาเรียกไงอ่ะ เจ้าที่ตรงนั้นนะคะที่เขาสิงสถิตอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อือฮึ
ขอให้ลูกได้รำสำเร็จด้วยนะเพราะว่าเพลงมันยาวหนูก็ไม่เคยรำ แล้ววันนั้นเหมือนกันก็วันนั้นก็ไปรำพอถึงการแสดงจริงหนูก็ขึ้นไป แสดง แล้วก็ไปเคาะโลง คนที่ผู้วายชนนะคะหนูก็ไปเคาะโลงบอกว่าขอให้หนูรำได้สำเร็จด้วยนะคะอะไรเงี้ยหนูก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะทั้งครูบาอาจารย์หนูทั้งผีบ้านผี ในเมนในมงในเมนผีที่คิดดีคิดไม่ดีผีที่รู้จักหรือไม่รู้จักขอให้รำได้ภายในอีก4 นาทีที่ลูกไม่เคยรำเนี่ย
อือฮึ
ขอให้รำสำเร็จค่ะ แล้ววันนั้นก็ไปรำก็รำตามปกติอะค่ะ พออยู่ช่วงหนึ่งรำไปรำมา มันช่วงเวลา6 นาทีแล้วเพลงมันจะจบแล้ว ตอนนี้ก็โหวแล้วตรงนี้มันจะโหวไปช่วงหนึ่งตอนประมาณ4 นาทีอะค่ะหนูก็รำไม่ได้ อยู่ดีมีคนมาจับหนูรำ มีคนมาจับรำค่ะ รู้สึกเลย
อ๋อคือไม่ได้เห็นเป็นคือไม่ได้เห็นเป็นตัว
ไม่ เห็นเป็นตัวเป็นตนค่ะ
แต่รู้สึก
แต่รู้สึกว่ามีคนมาจับด้านหลังแล้วก็รำ พอถึงท่อนสุดท้ายหนูก็ตกบันไดเมรุ แล้วก็ไหว้บันไดเมรุ
อ้าว
ค่ะ
คือเราตกบันไดเมน
ค่ะ
เราทำยังไงถึงตกบันไดเมน
ของรำมอร้องไห้ปกติแล้วว่า
อ่า
พอเพลงจะจบแล้วว่าเราต้องตกบันไดเมน
แล้วอ๋อต้องตกบันไดเมนอ่า
ต้องตกบันไดเมนว่าเสียใจพัดพรากอะไรเงี้ยเราก็ตก
อ่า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 
ตายตามอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า
ก็ไหว้เสร็จก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีเพลงนี้
อือฮึ
หนูก็เปลี่ยนเสื้อผ้าหลังบ้าน แล้วก็มีคนที่แขกผู้ร่วมงานนะคะ เขาก็บอกว่ารำสวยนะรำดีรำนู่นรำนี่แล้วเขาวิ่งมาถามหนูตอนหนูไปจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เขาบอกว่าหนูไปรำใครสอนรำหนูอะไรเงี้ย บอกไม่มีใครสอนค่ะหนูเรียนรู้มาเองค่ะอะไรเงี้ย แล้วก็รำสวยนะอะไรเงี้ยแล้วตกบันไดมาตกบันไดเมนไม่เจ็บหรออะไรเงี้ยเขาก็ถามกันถามเฮ้ยไทยวอนเลยถามอะไรเงี้ย เป็นอย่างนี้ประมาณอยู่ประมาณ6 ศพ หนูไปรำมาค่ะ
อืมคือเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้
หมายถึงว่ามีความรู้สึกว่ามีคน
มาจับรำแล้วมีคนมาชมหนูว่าหนูรำสวย
ใน หก
6 ศพ
หกศพ
6ผู้วายชนนะคะ
หกผู้วายชนนี่คือรู้สึกว่ามีคนมาจับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงระหว่างเรารำเองกับมีคนมามีคนมารู้สึกมาจับเนี่ย
มันเหมือนกับมันขัดขืนไม่ได้อะ จับอย่างเงี้ยมันก็ ปล่อยไปตามแหละตามที่เขาให้จับหนูรำอะ
เอ้า เขาจับให้เรารำนี่
ค่ะ
มันเป็นท่าที่เราไม่เคยรำหรือยังไง
ใช่
เหรอ
ต้องโยกไปทางนี้ทีนึงโยกไปทางนี้ทีต้องทางนี้ทีนึง
ซึ่งปกติเรา
ไม่เคย
ไม่โยก
ไม่โยกแค่รำร้องไห้สี่ฝั่งอ่ะสี่เขาเรียกสี่อะไรคะสี่โลงศพมันจะมีสี่ฝั่งใช่ไหม
อ่า
ลงหน้าสี่ฝั่งแล้วก็หน้าลงหน้ากรอบรูปนั้นพอ แต่นี่คนต้องโยกไปนู่นโยกไปนี่ จับหมุนมาลำมาก้มนู่นก้มนี่เงยนู่นเงยนี่ นี่ครับแปลกมันแปลกตรงนี้อ่ะ
อืมรู้สึกแปลก
แปลก และมีคนชมอย่างนี้ประมาณ
อืม
ทุกศพเลยค่ะเขามาชมหนูแต่หนูไปแสดงที่วัดนู่นวัดนี้วัดนั้นเขาชมมาตลอด
หมายถึงว่า
ว่ารำสวย
ในหกศพนี่ใช่ไหม
ใน 6ศพเนี่ย
ก่อนหน้านี้ไม่มีใครชม
ก่อนหน้านี้
หรือว่า หกศพเนี่ยเป็นครั้งแรกของเราที่เราลำ
ไม่ใช่ รำมา10รำมา 20 กว่าศพแล้วค่ะ
อ๋อลำมาเยอะแล้วแต่ว่า
ค่ะ
เพิ่งมามีการมาชมนี้
เพิ่งจะมาชมตอนฮุกเต็มเนี่ยค่ะไอ้10 นาที3 วินาทีเนี่ย
คิดว่าเกิด มันเกิดอะไรขึ้นกับเรา
คงจะมีครูมาช่วยอะช่วยให้เรารำจนสำเร็จอะ เนี่ย
ความรู้สึก ต่างกันยังไง หมายถึงใน6ศพนี้กับก่อนหน้าที่เราจะมารำใน6ศพ
ก็ปกติค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่ามันผิดสังเกตตรงที่6ศพที่เรารำ ท่อนเต็มเนี่ยค่ะ เขาบอกว่ามีคนชมมาว่าลำสวยนะวิ่งไป หลังศาลาเลยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ไปชมตรงนู้นชมตรงนี้โอ้ สารพัด เนี่ยงงแปลกมันแปลกตรงนี้อ่ะ
รำให้ดูสักนิดได้ไหมเป็น
อะไรคะ
รำให้ดูสักนิดได้ไหมสักนิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมดูด้วยว่าลำมอญเนี่ยเขารำยังไง
ลำ
เป็นไกด์
เป็นไกด์เหรอคะ
เป็นไกด์
มันต้องมีผ้าโพกอะค่ะมันต้องมีผ้าคลุมตรงนี้อันหนึ่ง
อยากเห็น อ่า ฮะ
มันต้องมีเพลงอะค่ะไม่งั้นหนูรำไม่ได้
เอาเพลงมันอยู่ในหัวใจลองนึกหลับตาแล้วนึกถึงเพลงมันเหมือนวันที่เรากำลังรำลองหลับตาแล้วก็นึกแล้วลองรำท่านั้นเลย
อ๋อ ประมาณนี้ค่ะ ต้อง
อยากให้ชมอยากให้รำมากกว่านี้สักหน่อย
ต้องมีเพลงค่ะ
อ๋อต้องมีเพลงนะโอเค
ค่ะ
ก็ ถามว่า ใน6ศพเนี่ยที่
ค่ะ
คุณ ยกมือระลึกไหว้ถึงครู
ค่ะ
ให้ช่วย
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ไม่ไหว้เหรอ
ก็เพลงมันสั้นเนี่ยค่ะหนูเรียนมาจากเพลงสั้นๆหนูไม่เคยเรียนเพลงยาว
อ๋อก็เลยกลัวว่ากลัวจะพลาดก็เลย
กลัวจะพลาด
ต้อง
ไอ้4 นาทีสุดท้ายอะค่ะที่หนูต้อง
ระลึกถึงครู
ค่ะ
ให้ครูช่วย
ค่ะ
มีเหตุผลมีเหตุผล
อันนี้ มันก็พิศวงเหมือนกันนะคะว่า รำไปได้ยังไง
คือตัวเองก็ยังรู้สึกคือถ้าสมมุติว่าไม่มีคนไม่รู้สึกว่ามีคนมาช่วยรำนี่รำไม่ได้เหรอ
รำไม่ได้
จริงอะ
ก็หนูไม่รู้ว่าจะรำอะไรต่อก็มีคนมาจับอยู่ดีก็
พอเราโดยมาก
พอเรียนมาพอจบ
เราจะรำแต่ช็อตสั้นๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะพอจบมาก็เอาแล้วโดนแล้ว โดนแล้วหนูก็เริ่มหนูพอรำเสร็จปุ๊บหนูก็ เรียกบอกเว่นเมื่อกี้กูรำอ่ะมีคนมาจับกูรำด้วย
ก็บอกเพื่อนด้วย
บอกค่ะบอกเพื่อนด้วยว่ามีคนมาจับกูรำด้วยเนี่ย
แล้วเพื่อนเชื่อไหม
ฮะ
เพื่อนเชื่อไหม
เขาก็ไม่รู้ของเขาเหมือนกันนะคะ แต่หนูบอกไปความตามความจริงของหนูว่าเขามีคนมาจับหนูรำ แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร คุณเป็นครูบาอาจารย์เราก็ไม่รู้ว่า
งั้นนี่ฟังผมมันก็ยังขนลุกไปด้วยเลยเนี่ยอันนี้ลุกจริงๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือครูนาฏศิลป์ แล้วโดยเฉพาะเวลาเราก็เคย ครอบครูด้วยใช่ไหม
ค่ะใช่
ครอบครูไหว้ครูครอบครูที่ไปครอบที่ไหนไม่ทราบ
ครอบที่วัดอะไรนะตรงคลองถมอะค่ะ วัดเสวกวัดอะไรนะตรงนั้นหนูก็เรียกวัดไม่ถูกอะค่ะ
คือถ้าเรารู้ว่ามีที่ไหนมีการครอบครูเราก็ไปจำได้ไหมครูที่ครอบให้ท่านชื่ออะไร
หนูก็ไป จำไม่ได้ค่ะรู้เลยว่าเป็นงานของพี่เอ๋เชิญยิ้ม ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยไปครอบเขาไปร่วมพิธีกับเขาไปครอบ
นี่ครอบมากี่ครั้งเลย
ครอบทุกปีค่ะ มีตรงไหนเราก็ไป
ปีเลย แล้วที่วัดเดียววัดเดิมนี่ใช่ไหม
มีวัดบัวขวัญด้วยค่ะ
อ๋อไปทั่วๆไป
ไปทั่วไปค่ะ
ก็ถ้ารู้ว่ามีที่ไหน
ไปที่ไหนไปก็ไปค่ะแต่ไม่ไปตำหนักกันนั่นเองค่ะ
ก็จะไปที่นั่น
จะครอบส่วนมากจะครอบที่วัดมากกว่า
เป็นการเขามีความเขาเรียกอะไรมีความนอบน้อมมีความเคารพ
ค่ะ
นะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีครูหมด
ใช่ค่ะ
ครูก็คือครูผู้หนักแน่นด้วยความรู้
ค่ะ
ก็ผมเชื่อนะว่าต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
มาช่วยคุณเพราะคุณยอมรับนะนี่ว่า ลำยาวๆอย่างนี้ลำไม่ได้
รับไม่ได้ค่ะ ก็ยังพิศวงอยู่ว่าใครจับกูรำวะ <laughs> ยังมีคำถามอยู่อะว่า มีใครจับฉันรำ
สมมติว่าเราปกติ เรายกมือแค่นี้ นี่ไปอย่างนี้
ค่ะ จับแล้วรู้แล้วรู้สึกตัวแล้วว่าโดนจับแล้วแล้วก็ปล่อย
ตอนนั้นน่ะตอนที่ ลำ
ค่ะ
มันเรารู้สึกตัวเต็มที่ไหมหรือว่าเราเคลิ้ม
รู้สึกค่ะ
รู้สึกแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะเหมือนโดนเรามาอยู่ท่านี้มือหันมาอย่างนี้เรารู้แล้วว่ามีคนมาจับรำ
ก็
เราก็ปล่อยเขารำไปของเขาไป
กันนี้เลยปล่อยแล้วแต่เขาจะจับเราเหมือนเราเป็นหุ่นเชิดอะนะ
ปล่อย ค่ะ ค่ะใช่ อย่าฝืนนะฝืนไม่ได้กลัว
มีความรู้สึกอยากจะฝืนไหมตอนนั้น
มีแต่ฝืนไม่กล้าฝืนกลัว
แต่ กลัว
กลัวค่ะ
ลึกๆกลัว
กลัว
เพราะรู้เลยว่าไม่ใช่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาเรา
ใช่ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นรายแรกนะที่มาเล่าเรื่องลักษณะอย่างนี้ให้ฟังนะ
อ๋อเหรอคะ
อ๋อนี่โดยมากก็จะ ไม่ใช่ลักษณะเนี้ยก็ฟังมาเยอะแล้วหลายร้อยเรื่องแล้วนะก็
ค่ะค่ะ
เพิ่งเป็นรายแรกนะครับ
ค่ะ
อันนี้หมดแล้วยัง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะโอเคนะครับ
ค่ะ
ก็พอดีเวลาก็หมดลงพอดีเหมือนกันนะครับสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็นนะครับพบกับเราใหม่ได้นะครับใน ทุกๆวัน ค่ำคืนเที่ยงคืนนะฮะ วันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์นะครับ กับคืนเล่าผีและผมแมนธวัชชัยจิรบัญชาสกุลต้องและ แขกรับเชิญนะครับก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มุมความเชื่อโบราณ วิญญาณครูบาอาจารย์ คนไทยเชื่อว่านาฏศิลป์ โดยเฉพาะการรำไทย มีครูบาอาจารย์คอยสืบทอด หากผู้แสดงถูกวิญญาณครูหรือผีที่เป็นนาฏศิลป์สิง ก็จะสามารถร่ายรำได้งดงามเกินความสามารถของตน 2. ผีมีความชำนาญเฉพาะทาง ผีที่เคยเป็นนักรำนางละครหรือนางรำโบราณ เมื่อเข้าสิงก็ถ่ายทอดความสามารถออกมาผ่านร่างของคน 3. แรงครูของมีครู วิชานาฏศิลป์ไทยถือเป็นของมีครู เวลามีผีครูสิง มักแสดงออกด้วยการรำเพื่อยืนยันตนว่ามาแล้ว และเพื่อให้คนยอมรับในพลัง สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น
สิ่งที่อยู่รอบตัวคุณอาจไม่ได้มีเท่าที่คุณเห็น